เรื่องราวของเจ้านางน้อย อนันตญานาคนาคี ธิดาพญาศรีสุทโธนาคราช กับพระนางสร้อยศรีสุดาจันทร์นาคินี เจ้านางน้อยอนันตญานาคนาคี มีพระสิริโฉมงดงาม ผิวกายมนุษย์สีทองสว่าง ใบหน้ามนเล็ก ดวงตาสดใส พระเกศายาวสีดำสนิท รวบผมทรงสูง สวมชุดสีครีม ลวดลายสีทองสวยงาม ร่างพญานาคนั้นมีพระวรกายสีเหลืองอ่อนประกายส้ม ในอดีตชาติของพระนางอนันตญานาคนาคี ได้เกิดเป็นหนุ่มรูปงามนามว่า ศุลิกรเทพบุตร เป็นศิษย์ของพระครูฤาษีเวสามณี ผู้คอยสอนเวทมนต์คาถาและวิชาการ ศุลิกรเทพบุตรเดิมชอบบำเพ็ญภาวนาอยู่แล้ว จึงตัดสินใจครองเพศฤาษีตามท่านพระอาจารย์ และได้ร่ำเรียนมนต์เวทวิชาการที่ล้ำลึกมากขึ้น ศุลิกรนั้นด้วยความที่เป็นหนุ่มจึงมีจิตใจใฝ่ราคะ และถลำลึกด้านมหาเวทมนต์ด้านเสน่ห์ วันหนึ่งท่านอาจารย์ได้ให้ศุลิกรไปเอาว่านยาณเขาชินลม เพื่อมาเป็นยาสมุนไพร ขณะเดินทางศุลิกรได้พบเจอกับหญิงงามนางหนึ่งนามว่าลาวัลย์ ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่าตามลำพัง ศุลิกรเห็นนางก็เกิดพึงพอใจยิ่งนัก โดยไม่ได้คำนึงถึงศีลธรรม ได้ใช้มนต์เสน่ห์ที่ได้ร่ำเรียนมาสะกดให้นางลาวัลย์หลงรักตน ลาวัลย์เมื่อถูกมนต์สะกดก็ลืมว่าตนนั้นมีสามีอยู่ ทว่าสามีของนางนั้นเป็นถึงมหาโจรผู้มีฤทธิ์เดชอาคมมาก ซึ่งขนาดนั้นเขาได้ไปทำภารกิจต่างเมือง นานหลายวัน ทำให้ลาวัลย์ต้องอยู่ตามลำพัง และเมื่อวันเวลาผ่านไปสวามีของลาวัลย์ก็ได้กลับมา แล้วได้พบกับศุลิกรที่พอดรักกับภรรยาของตน ได้เกิดโมโหอย่างมาก จึงขอท้าประลองกับศุลิกร ด้วยความที่ศุลิกรยังไม่ชำนาญด้านการต่อสู้ จึงได้พ่ายแพ้และถูกสังหารลงในที่สุด ฤาษีเวสาได้สงสัยถึงการไปของลูกศิษย์ จึงได้ใช้ยาสมาธิตรวจดู ก็ได้เห็นและรู้เรื่องราวทั้งหมด แต่ด้วยความที่ดวงจิตของศุลิกรนั้นเคยฝึกบำเพ็ญกับท่านฤาษีมา จึงนับว่ามีบุญเกื้อกูลกัน จึงแผ่บุญให้กับศุลิกร ด้วยบุญญาฤทธิ์ของฤาษีทำให้ศุลิกรได้ไปจุติณนครบาดาล และด้วยแรงแห่งกรรมแห่งความลุ่มหลง จึงต้องไปจุติเป็นนาคนาคี นามว่าอนันตญานาคนาคี ด้วยบุญเก่าที่สั่งสมมา จึงได้เกิดเป็นธิดาพระยาศรีสุทโธนาคราช กับเจ้าย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์นาคินี และการเกิดเป็นนาคีในครั้งนี้ พระนางก็ได้มีหน้าที่รวบรวมดอกไม้หลากสี ในดินแดนหิมพานต์นำมาถวายให้กับพระแม่ศรีสุดาจันทร์ เพื่อตกแต่งจัดเรียงเครื่องหอม เพื่อใช้บูชาพระ และด้วยวิบากกรรมยังไม่หมด พระนางได้พบรักกับพญานาคนักรบหนุ่มร่างงาม มีนามว่าท้าวสุรินทราชนาคิน พระนางเกิดถูกชะตาด้วยบุพเพสันนิวาสจากกาลก่อน ทั้งสองครองรักกันในถ้ำใต้ผาแห่งหนึ่ง พระนางอนันตยาได้ขอให้พาเข้าวังเพื่อให้สมพระเกียรติ แต่ทว่าท้าวสุรินทราชนาคินนั้นมีคู่ครองอยู่แล้ว พระนางอนันตยาตระหนักได้ถึงความรักที่ไม่จริงใจและไม่ซื่อสัตย์ จึงละทิ้งชายอันเป็นที่รักของตน และกลับไปอยู่กับพระแม่ศรีสุดาจันทร์ และหมั่นฝึกบำเพ็ญศีลภาวนา เมื่อบทบุญก็ได้มาเกิดใหม่อย่างเมืองมนุษย์ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่มาให้อาจารย์ทำการวาดและสื่อองค์ สื่ออดีตชาติให้ หากใครมีความรู้สึกผูกพันกับพญานาค หรือมีความรู้สึกผูกพันติดพันติดค้างที่ไม่สามารถอธิบายได้ สามารถให้อาจารย์ดูให้ได้นะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับลูกค้าทุกท่าน หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ